รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอดณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ พบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต้นณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้เลยนะคะ วันนี้ค่ะอ้อยอยู่กับเจ้า PPV ยอดนิยมตลอดกาลอีกแล้วนะคะ กับ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบห้า นะคะ ชุดแต่ง ที อาร์ ดี สวยๆ แน่น ๆ แบบนี้เลย ก่อนหน้านี้นะคะ อ้อยมีทำคลิปไปแล้ว หนึ่ง คันนะคะ ปี สองพันสิบสอง ขายเร็วมากคือไปแล้วนะคะ คันนั้นคือขายแล้วเลยมีคันนี้เข้ามาอีกคันหนึ่งให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวตามอ้อยไปดูรีวิวกันแบบรอบๆคันกันเลยค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ มากันที่ไฟหน้ากันก่อนเลยนะคะ ไฟหน้าจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์สวยๆ ใสๆนะคะ เวลาขับตอนกลางคืนนะคะ เป็นไฟที่ส่องสว่างและเห็นทางได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะอ่ะ ไฟหน้าอันนี้นะคะ จะได้ฝาครอบโครเมียมมาด้วยนะคะ ก็ดูสปอร์ตดูสวยงามเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ แล้วนะคะก็ยังจะมีกระจกค่ะ ตรงนี้เลยเอาไว้สามารถมองนะคะ มุมอับหรือเวลาที่เราเข้าจอด หรือว่ามีรถแทรกมานะคะ จะได้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะคันนี้นะคะก็มีติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วยนะคะพร้อมกับตัวเหมือนเป็นชุดแบบสเกิร์ตปะคะคุมกับตัวกันชนนะคะทำให้รถมันดูมีอะไรดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ กระจังหน้าคันนี้จะได้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยนะ คือชุดแต่งเขาอ่ะจะมีสีเงินตัดกับสีดำเกือบทั้งคันเลยนะคะ เท่าที่ไอ้เดินดูมานะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะล้อนะคะจะได้เป็นล้อแม็กของโตโยต้าแบบนี้เลยนะคะแม็กสภาพใหม่ๆเลยนะคะ วันนี้ฝนตกเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะมีรอยคราบน้ำทั่วไปนะคะ โอเค สภาพยางเนี่ยถือว่าใหม่มากค่ะ ยังสามารถใช้งานได้อีกนะคะ ดอกยางยังหนาๆแน่นๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้าที่ได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อ้อยมองเข้าไปนะ ด้านในภายในนะคะ โช้คไม่มีรั่วซึมนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ลูกค้าได้ไปนะคะ เอาไปใช้เอาไปวิ่งงานนะคะ หรือใช้ในครอบครัวนะคะ สบายใจหายห่วงแน่นอนเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีฝาครอบกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวการติดตั้งเหมือนชุดแต่งมาจากด้านข้างนะคะ เหมือนมันเพิ่มขึ้นมา เหมือนมันโป่งขึ้นมาแบบนิดนึงนะคะ โอเค ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยดูสวยดีค่ะ มาพร้อมกับบันไดเสริมข้างด้วยนะคะ ก็คือช่วยเพิ่มการขึ้นลงที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะคิ้วกันศาสตร์คันนี้ก็มีติดตั้งมานะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภายในตัวรถกันนะคะ ภายในนะคะนี่เลยดูเลยนะคะ สภาพเป็นสีดำนะคะ ฟิล์มเนี่ยอ้อยเพิ่งติดตั้งให้ใหม่เลยนะคะ เพราะว่าตอนที่มาเนี่ยฟิล์มมันเริ่มเสื่อมแล้ว ก็ทางร้านก็ดูแลให้นะคะ service ให้เรียบร้อยแล้วนะ ด้านข้างสภาพใหม่ๆเลยค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะมาต่อกันที่โครงสร้างเลยนะคะนี่เลยเห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะการันตีโครงสร้างด้านหน้าสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ประตูหลังนะคะแผงข้างเหมือนกันเลยค่ะเป็นสีดำนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะโครงสร้างนะคะเห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมเลยนะคะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ สวยงามมากๆรถสีดำดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะเป็นรถยอดนิยมตลอดกาลนะคะมองหา PPV ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะโอเคเรามาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะด้านท้ายก็จะมีการติดตั้งในส่วนของตัวโครเมียมนะคะครอบไฟท้ายมาชุดสเกิร์ตด้านหลังนะคะปลายท่อโครเมียมแล้วก็มีแผ่นนะคะเหมือนคล้ายๆแบบรองกันรอยกระแทกนะคะเวลาขนของนะคะสวยงามมากๆดูมานะคะชุดแต่งเขาถือว่าโอเคมากนะดูดูแบบดูสวยงามดูหรูดีค่ะแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะคะก็จะเป็นโลโก้ ที อาร์ ดี แบบนี้เลยนะคะคือภายในด้านหลังนะคะอันนี้ด้านหลังลูกค้ามีการปูพรมมาเลยนะซึ่งมั่นใจได้ว่านะคะตัวพรมด้านล่างที่มากับรถนะคะจะไม่มีขุยผ้าไม่มีรอยถลอกหรือการใช้งานมาที่หนักเพราะว่าจะโดนกับตัวนี้มารองรับซับแรงกระแทกตลอดนะคะเบาะ Fortuner แถวสามนะคะคือพับลักษณะนี้วางของหรือพับแล้วยกขึ้นแบบติดเข้าไปด้านข้างก็สามารถเก็บของได้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่โครงสร้างเลยนะโครงสร้างด้านหลังนะคะน็อตเดิมนะไม่มีไขเลยนะคะน็อตเดิมๆสวยๆจากโรงงานเลยค่ะการันตีว่าด้านหลังน็อตเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแอบเห็นนะคะก่อนปิดมีกล้องมองหลังติดตั้งมาให้แล้วด้วยนะคะสเปคแน่นๆ ครบๆแบบนี้นะคะฝาถังน้ำมันนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นฝาครอบโครเมียมเหมือนกันค่ะก็เติมน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะคะประตูบานที่สามนะคะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะยังไม่เจอตำหนินะคะไม่เจอรอยถลอกไม่เจอรอยขีดขูดนะคะโครงสร้างด้านหลังนะคะเห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะลูกค้าอยู่ไหนก็ซื้อได้นะเราการันตีโครงสร้างการันตีแบบนี้เลยนะคะให้ลูกค้าดูกันแบบจะๆเลยนะไม่มีหมกแน่นอนนะคะ โอเคมาต่อกันที่ประตูบานสุดท้ายเลยนะแผงข้างนะคะสวยๆแบบนี้เลยสีดำนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะนี่เลยนะเห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะเรารีวิวกันมานะคะโครงสร้างตัวถังนะคะรอบคันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องค่ะเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะเครื่องยนต์คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ดีเซลนะคะเครื่องยนต์สภาพนะคะห้องเครื่องแห้งๆไม่มีการรั่วซึมจากซีลยางนะคะนี่เลยสติกเกอร์บาร์โค้ดนะจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะอันนี้การันตีว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆนะคะตัวท่อนะคะทุกอย่างยังคงสภาพเดิมไม่มีแบบเยิ้มทรุดตัวหรือถึงระยะเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะไปต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้าเลยนะโครงสร้างเดิมนะคะน็อตเดิมนะไม่มีไขไม่มีแกะนะคะไล่เรียงกันมาต่อที่ซุ้มล้อนะคะก็เดิมเช่นกันนะคะไฟหน้าก็เดิมนะคะไม่มีไขไม่มีแกะนะ คานหน้านะคะตัวเลขนะคะ รหัสตรงนี้ยังอยู่ครบและยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะรับประกันว่าไม่มีการชนจากด้านหน้าหรือกระแทกมาแน่นอนค่ะมาต่อกันที่แผ่นเพจเลยนะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะในรถนะคะแผ่นเพจไม่มีไขไม่มีแกะนะคะแผ่นเพจเดิมๆสวยๆเลยค่ะโครงสร้างฝากระโปรงก็เดิมทุกอย่างเลยคันนี้ใส่กิฟเลยนะรถสวยมากลูกค้าที่หาอยู่นะคะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆอีกหนึ่งคันเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันนะคะ ตอนนี้ไอ้เข้ามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Toyota Fortuner แล้วนะคะ เข้ามาสัมผัสแรกเลยนะ ภายในเป็นหนังสีดำทั้งคันเลย คือทั้งคันคือดำหมดเลยนะคะ ก็จะมีโครเมียมเนี่ยที่ตัดกันแบบตรงพวงมาลัยวิทยุนะคะ สภาพหนังนะคะ ทั้งคนขับและคนนั่งนะคะ ที่สายตาไอ้มองนะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เอามือกดฟองน้ำยังแน่น ๆ อยู่เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยเนี่ย กดให้ดูเลยยังแน่น ๆ อยู่เลย เบาะหนังไม่มีการขาด ไม่มีไม่มีทรุด ไม่มียุบตัว ไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ ถือว่าโอเคค่ะ โอ้ยมาดิมาต่อกันที่คอนโซลด้านหน้านะ คอนโซลนะคะ ก็จะได้เป็นช่องนี่เลยแบบนี้เลยนะคะ มีลายไม้สีดำๆนะคะ ติดอยู่ตรงนี้นะ คันนี้นะคะหน้าจอนะคะก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้เลยเป็นทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กับโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นช่องแอร์ค่ะ สวิตช์ควบคุมแอร์ความเย็นแอร์นะคะ แล้วก็ทิศทางของแอร์กดตามนี้เลยนะ ล่างสุดเลยนะคะ อันนี้ก็คือแอร์หลังนะคะ เวลาที่ต้องการให้เปิดหรือทำงานนะคะ ก็สามารถกดสวิตช์อันนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเดินทางกันแค่สองคน อันนี้ก็ปิดก็ได้ค่ะ ไม่ได้มีคนใช้งานด้านหลัง แต่ว่าถ้าเดินทางกันแบบทั้งคันเลยก็เปิดเพื่อใช้งานได้เลยค่ะ มาต่อกันนะ มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับวิทยุนะคะ เปิดฟังเพลงเดินทางต่างจังหวัดนะ ทั้งครอบครัวมีความสุข happy มากๆเลยค่ะ ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบรถครอบครัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า ระยะเวลาหรือตลอดการเดินทางเรามีความสุขมาก เราได้คุย เราได้เฮฮา ทุกอย่างบนรถมันดูแบบไม่น่าเบื่อ ไม่ว่าเราจะเดินทางไกลขนาดไหนนะคะ มันดีมากๆสำหรับรถครอบครัวนะคะ มากันต่อเลยนะ ด้านหน้าก็จะมีที่วางแก้วมาให้สองอันนะคะสองแก้ว แล้วก็มีด้านข้างอีกนะคะสองฝั่งซ้ายขวา เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือช่องเก็บของก็ลึกเหมือนกันนะ ช่องเก็บของก็ใหม่มากค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ ก็จะได้แอร์แบ็กมานะคะ ทั้งหมดคู่ ก็จะได้แอร์แบ็กคู่หน้านะคะสองฝั่งซ้ายขวาเลยค่ะ พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ อันนี้สามารถเปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยนะคะ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวานะคะ จะเป็นการรับสายวางสายจากพวงมาลัยค่ะ เป็นบลูทูธนะคะ ด้านหน้าเลขไมล์เท่าไหร่คันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้มาพร้อมมาดูพร้อมๆกันเลย หนึ่งแสน สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสอง กิโลค่ะ ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะอ้อยว่าลูกค้า happy นะอ้อยการันตีได้เลยเพราะรถมันแบบเท่าที่ดูมาก็ไม่เจอตำหนิ คือถ้ามีตำหนิอ้อยจะบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มีตำหนิอ้อยเก็บรายละเอียดให้เหมือนหลายๆคลิปนะคะ แต่ว่าสำหรับคันนี้ยังไม่เจอนะคะ ก็ถือว่าสมบูรณ์มากๆค่ะ มากันที่ขวาสุดตรงนี้ของที่มืออ้อยเลยนะ ก็จะมี central lock แล้วก็ปุ่มปรับกระจกนะคะ เบาะคนขับได้เป็นเบาะไฟฟ้านะ คนนั่งเป็นไฟฟ้าปะคะ เบาะคนขับนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าแบบนี้เลยนะ ถือว่าโอเคมากๆนะคะ เป็นการปรับที่แบบ มันมันหยุดก็คือหยุดเลยอ่ะ มันไม่ต้องให้มันเข้ากึกกึกหรือเปล่านะคะ ถือว่าโอเคมาก มาต่อกันที่ด้านหลังนะ ด้วยสายตาที่มองไปนะคะ สภาพเบาะคือใหม่ค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ ทั้งสองแถวเลยนะ แล้วก็มีแอร์หลังนะคะ ทั้งหมดสามแถวเลย คือผู้โดยสารนะไม่ว่าจะเป็นแถวสองหรือแถวสามไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ แอร์ทั่วถึงทั้งคันแน่นอนเลยค่ะ โอเคอ้อยก็พูดมาแบบเยอะมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ดูไอรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ รับประกันว่าโครงสร้างเดิมทั้งคันเลยค่ะสำหรับเจ้า PPV คันนี้นะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวไอ้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ รถที่อ้อยเอามารีวิววันนี้นะคะ จะเป็นเจ้า Toyota Fortuner ปี สองพันสิบห้า นะคะ สามจุดศูนย์ V Navigator นะคะ ลูกค้าที่หารถ PPV ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ ลองมาดูคันนี้นะ อ้อยเปิดราคาขายเพียงแค่นะคะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ราคานี้ประหยัดไปกว่าครึ่งนะคะ เกินครึ่งแน่นอน ถือว่าลูกค้าที่หาอยู่นะโฉมนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะเป็นโฉมปัจจุบันนะ และราคานี้อ้อยมั่นใจว่าลูกค้าจับต้องได้และราคาเบาๆมากๆค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ทางร้านเรานะคะ ยังมีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าณัฎฐาออโต้อีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญา สี่ ปีค่ะ หรืออยากเลือกขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันนะคะ หรืออยากผ่อนสบายๆค่ะ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือนเลยค่ะ ยังค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ ยังมีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะณัฎฐาออโต้ยินดีให้บริการมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจแล้วนะโทรหาไอ้ตรงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สี่ หก สี่ ห้า ห้า นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ แอดณัฎฐาออโต้นะคะ ช่องทางทาง YouTube หรือช่องทางทาง Facebook นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ และยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.